สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาที่ร้านจั๊วโอชาสาขา สาม นะครับ อยู่แถวแถว บี ที เอส สายหยุดนะครับเอ่อฝั่งสะพานใหม่นะครับ เดินมาทางโรงพยาบาล ซี จี เอช นะครับ ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลเลยครับผม โอ้โหเนี่ยครับก๋วยจั๊บน่าทานมากเลยดูเนื้อนุ่มๆ ดูสิเนี่ย น้ำซีอิ๊วหอมๆ หมูกรอบกรอบมาก แล้วหั่นแบบหืมไม่เกรงใจคนกินเลยหั่นใหญ่จริงๆ โอ้ยตับครับน่าทานมากอื้อหือแล้วคุณจะกวนทำไมเนี่ย กวนก๋วยจั๊บให้มาอ่อยคนดูทำไม ชิมหน่อยสิ ไม่ได้มากินนานเลย โอ้ยอร่อยเหมือนเดิมเลย อืม แต่ผมเนี่ยเป็นคนชอบปรุง <laughs> นะครับพริกไทยก่อนเลยซ่าๆซับๆสั้นๆ แล้วนอกจากนี้ครับโอ้ยน้ำตาลดูเติมน้ำตาลสิเนี่ยอื้อหือมันเติมได้น่าจะป่วยมากเลยนะดูพริกดูอื้อหือไตคุณไหวไหมฮะ น้ำส้มครับโอ้ยอย่าดูเยอะนะครับ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีฮะ น้ำปลาดูคุณใส่น้ำปลาเยอะขนาดนี้เลยเหรอคุณพ่อหมออืมแต่ถามว่ามันแซ่บครับนานๆกินทีก็กินได้นะครับนานๆกินทีนะครับย้ำนะครับรสจัดขนาดนี้นานๆกินทีนะครับ ผมบอกเลย อืมคำแรกเป็นไงอื้อหือนี่คือสีหน้าของความอร่อยใช่ไหมใช่ครับ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ไม่ได้กินนานแล้ว ขอสักคำหนึ่งเอาเส้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้เส้นกับหมูกรอบอืมข้างหลังทำกิจกรรมกันง่วนเลยนะ ขายดีมากนะฮะขายดีมานานมากแล้วนะครับร้านนี้ กรอบมากหมูกรอบสุดๆ กรอบจริง ๆ กรอบจะบ้าตาย อืมตามเข้าไปไข่ครับอืมคุณจะกินทั้งซีกเลยอ๋อกัดไปครึ่งเดียวโอ้หมูครับตามไปด้วยหมูนุ่มๆหมูนุ่มๆจริงๆนะ อร่อยมากดูดน้ำหน่อยเดี๋ยวมันจะสำลักกินต่อเนื่องขนาดนี้ <laughs> อร่อยจริงๆครับอยากให้มาทานกันและนี่ครับ อืมที่ขาดไม่ได้ครับ Avonize Asa Plus with E ซึ่งผมกินทุกวันนะครับ วันละครั้งนะครับ ครั้งละ สอง เม็ดนะครับ ระหว่างมื้ออาหารหรือว่าหลังอาหารก็ได้นะครับเอ่อทุกวันนี้นะครับร่างกายคนเราก็ต้องต่อสู้กับอนุมูลอิสระนะครับ ล่าสุดก็ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แย่กันไปตามๆกันนะฮะแต่ผมก็ยังไม่หยุดทานนะครับ Asa Plus with E เพราะว่า Astaxanthin เนี่ยนะครับก็อย่างที่งานวิจัยเขาขึ้นชื่อกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับผลในการต่อต้านอนุมูลอิสระครับ เราก็ทานกันไปอย่างต่อเนื่องครับ ผมทานมานานมากแล้วนะครับ คุณโรซี่ทานมานานกว่าอีกนะครับ <laughs> ก็รู้สึกดีกับร่างกายจริง ๆ นะครับ แต่ว่าเรื่องการกินก๋วยจั๊บแบบเมื่อกี้ก็นานๆกินทีนะครับ อย่าปรุงรสจัดมากนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับผม <laughs> นอกจากนี้ครับผมก็ยังไม่หยุดทานนะครับ Avonize Avocado Oil Plus Garlic Oil นะครับอะโวคาโดครับก็ขึ้นชื่อแล้วเรื่องไขมันดีนะครับ แล้วก็ Garlic Oil ก็ขึ้นชื่อแล้วนะครับ เรื่องการต่อต้านไขมันเลวนะครับ ต่อสู้กันไปยาวๆ ดูหน้าก็รู้นะครับ ต่อสู้ไขมันมาทั้งชีวิต ก็ทานระหว่างมื้ออาหารหรือหลังอาหารนะครับ วันละ สอง เม็ดเหมือนกัน ผมก็จะทานแอสตาสองเม็ดนะครับ Avocado Oil plus Garlic Oil สอง เม็ดนะครับ ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมสุขภาพดีกันนะครับอืมผมก็พยายามทานต่อสู้กันไปนะครับ ในขณะเดียวกันก็ยังทานของอร่อยๆได้บ้างนะครับ ทานแบบนี้ก็อย่าเยอะนะครับ <laughs> ก็บางทีก็พยายามจะคุมอาหารนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายบ้างนะครับ แล้วก็ บางทีมันก็หมดโควต้าเนอะยาไขมัน ยาเบาหวานความดันอะไรก็กินครับทีนี้อยากช่วยเสริมอีกก็เนี่ยผมเนี่ยแหละครับ Asa Plus with E และก็ Avocado Oil Plus Garlic Oil ของ Avonize ครับ ตอนนี้มีโปรอยู่นะครับ โปรหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ สั่งกันได้ที่ลิงก์นะครับ ด้านล่าง description เลยครับ